ยักษ์ ผีศรีสมานแห่งบาหลี คุณเคยได้ยินตำนานผีหัวลอยจากบาหลีหรือไม่ พบกับเลยักษ์ผีศรีสมานกินเด็กจากอินโดนีเซีย เลยักษ์ปรากฏเป็นหัวลอย มีลิ้นยาวเขี้ยวแหลม พร้อมไส้ที่ห้อยอยู่ ดูคล้ายผีกระสือของไทย บางตำนานบอกว่าเลยักษ์แปลงกายเป็นหมูแมลงวัน หรือแม้แต่คนธรรมดาได้ เลยักษ์เคยเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่หลงไหลในมนต์ดำ จนกลายเป็นอสุรกายสุดสยอง กลางวันเป็นคอนอกลางคืนออกล่า วิญญาณทารก จากหญิงที่กำลังคลอด ถ้าเจอลูกไฟลอยเสียงหัวเราะชั่วร้าย ระวังให้ดี เพราะเลยักษ์อาจอยู่ใกล้ๆ ถ้าสุนัขเห่าใส่ใครใกล้หญิงตั้งครรภ์ คนคนนั้นอาจคือ เลยักษ์ในร่างมนุษย์ นี่คือ เลยักษ์ ผีหัวลอย ผู้หิววิญญาณ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันในตำนานผีถัดไป